ฐานฐานคาราทยอบตานาทวเวสตินายกาสาเปปเตนติตามายฐานมาตะเกเตปุเนสาสีเสปเตนติตโตไมฮัมโกดอนอมโมเทวิโรยจเนสังโกปเตนติตโตไมฮัมโกแปรสาลักุณาการอนัตเยเมอนุโรตโตสาเรมโกต เดียดิภาคาสะเมโมคานาโนจวามะเกนากินเนสวันเนไมหังกัสต์า Hana mo upa sohama sohta ke ke san te te theta kat samex soryo vapaan karon esen don serisam pan don so pitto potiong kaw komaraka निजम्पते पुरो अङ्गुलि मालो जपादे नन्द सेव ते राचि मे जाता न गादे तिरगा ममा देशा सेति महादे रा ตวันต่อเชิดโดรสาชาลันตาเสระเตเชนอาตมังเกสุสันติตารตนากราตวนอาสิตาคินแม่เตตสุตการนาชาการปัจจตุอาสิวาเด ङ्गले मानकाङ्गा न वो पवेता नाय सोतकाङ्गा का सेशे शेशा पाकार रङ्गता वाटवेता देशा ตัวปานอวัอาเสสาวินายัญตุอนันตเจนเตณชาสาวัสตโตเมสเกเจนะสัตาสามปุฏตปันชะเรจินปันชะระมาจามนพิหารันตังมะเหตเลสทาปานเลมตุมังสามเลเตมหาโุริสาสนาเยเจวานนอโโคตโสุราโคเินตานุภาเวนะจิตุปานโว ตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายยสาธรรมานุภาวะปาริโตจาราเมชนะปัญชะเรอะ